สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกที่รักควายไทยสายพัฒนาทุกท่านนะครับ มื้อนี้พาเพื่อนๆมาชมน้อง มาลัยนะครับ ตัวจริงนะครับอยู่คอกนะครับ นี่ น้องมาลัยนะครับ ห่วยเขาใกล้สิเข่งแล้วตัวนี้ สิได้ตึง สิได้ตึงคลายเขาออกนะครับน้องมาลัยนะครับ นี่แหละอายุหนึ่งปีนะครับหนึ่งปีเก้าเดือนนะครับ น้องมาลัยนะครับ หนึ่งปีเก้าเดือน นะครับ กำลังใหญ่เลยนะครับ ความสูงตัวนี้ก็อยู่ที่ร้อยสามสิบห้านะครับสามสิบห้า เลี้ยงแบบบ้านๆนะครับเลี้ยงแบบบ้านๆเลยนะครับ สำหรับ น้อง มาลัยนะครับ กินอิ่มแล้วก็นอนเว้นนะครับน้องมาลัย ยามกลางเว้น นะครับกินแล้วก็นอนนะครับ อันตัวนี้เป็นสายพัฒนานะครับเป็นลูกเจ้าล้านห้าแสนนะครับลูกเจ้าล้านห้าแสน เดี๋ยวพาไปเบิ่งแม่เขา นู่นแม่เขาอ่ะ นี่แม่มะลิ เป็นแม่บ้านบ้านนะครับแม่บ้านบ้าน แม่มะลิ น้องเขาก็คือพุ่นน้องเขาอ่ะ คือมารวยนะครับ แล้วก็กำลังกำลังผสมทับอีกในท้องแม่มะลิก็จะเป็นลูกเพชรสุวรรณนะครับ ลูกเพชรสุวรรณ ได้สองเดือนแล้วนะครับ ไหนเดี๋ยวเพื่อนเพื่อนเพื่อนกดติดตามไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวตอนคลอดผมจะมาอัปเดตให้เพื่อนดูนะครับการจ่ายลูกจะเป็นยังไงนะครับ นี่ ตัวนี้ลูกเจ้าเอกตาดท้องนะครับน้องของ ไอ้มาไลนะครับน้องของมาไลชื่อว่ามารวยนะครับนี่ ก็ถือว่ามาดีนะครับจ่ายลูกดีง่ายดีนะครับนี่ แม่บ้านๆนะครับแม่บ้านๆจ่ายลูกได้สวยงามนะครับ นี่ อันนี้พรรษา พรรษานะครับพรรษาก็เป็นลูก ลูกแม่เฒ่านะครับคุณ ลูกแม่เฒ่าพรรษานะครับ เป็นควายสาวนะครับยัง ยังไม่ได้ผสมอายุสองปีแล้วนะครับ สองปีแล้วยังบ่ทันได้ขึ้นนะครับ นี่นะครับสายพัฒนาน้องพรรษานะครับ นี่ น้องมาไลนะครับ จะได้เปลี่ยนเขาใหม่นะครับเขา เริ่ม เริ่มตึงแล้วนะครับเขาเริ่มตึงแล้ว น้องมาไลนะครับ เพราะว่าเขาใหญ่เร็วนะครับเขาใหญ่เร็ว เดี๋ยวสิได้เปลี่ยนเขาให้ใหม่นะครับ สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่อยู่ใกล้เคียงนะครับ อยากเข้ามาชมตัวจริงนะครับ เข้ามาเบิ่งได้นะครับ อยู่บ้านหมอตานะครับ บ้านหมอตาตำบลดอกไม้นะครับ อำเภอสุวรรณภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ เข้ามาเล่นมาเยี่ยมมาชมได้นะครับ เราเลี้ยงแบบบ้านๆเลยนะครับ เลี้ยงธรรมชาตินะครับ เลี้ยงธรรมชาติ นะครับ สำหรับท่านใดอยากเข้ามาชมก็เข้ามาเบิ่งมาแวะเยี่ยมชมได้นะครับ คอกควายบ้านๆช่วงนี้บ่ค่อยได้ปล่อยนะครับ เพราะว่าหน้า ดำนานะครับ เขาก็ กำลังงามนะครับ ยังบ่ค่อยได้ปล่อยเลยนะครับ เกี่ยวข้าวแล้วถึงจะได้ปล่อยแล่นเล่นนะครับ ช่วงนี้ก็ปล่อยไปเล่นน้ำ ปล่อยย่างนะครับ อยู่แถวแถวคอกนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายนะครับ ฝากเพื่อนๆนะครับ ที่รักควายไทยบ่ว่าสิอยู่ต่างประเทศนะครับ บ่ว่าสิอยู่ สหรัฐ อินเดีย ไต้หวันนะครับ ที่เขามารับชมทุกวันนะครับ ฟิลิปปินส์นะครับ รัสเซียนะครับ ที่มักควายไทยนะครับ บางท่านก็อยู่ อินโดนีเซียนะครับ อยู่อินเดีย อินโดนีเซีย ไต้หวันนะครับ ที่เขามารับชมนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ นะครับ ซับหัวจิงไคให้ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาเป็นกำลังแรงใจนะครับ ควายไทยสายพัฒนาของเรานะครับ จากควายร้อยสี่สิบที่พัฒนาให้ได้ควายร้อยห้าสิบนะครับ ก็ที่ใช้เวลากี่ปีให้เพื่อนๆกดติดตามไว้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ